สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากนิยายกำลังในภัย บทพิสูจน์และธนูศรกันนะคะ ตัวเอกของเราหลี่ชิงซานเนี่ยเริ่มเรื่องมาเหมือนจะง่าย ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็คือต้องเข้าเมืองไปซื้อของใช่ไหมครับเหล้ายา แล้วก็โสม
ใช่ค่ะ โสมนี่สำคัญเลยต้องซื้อเยอะด้วยตามที่วอบอกมา
แต่เรื่องมันเริ่มตรงนี้แหละครับ พอไปซื้อโสมที่โรงเตี๊ยมเนี่ย เขาดันใช้เงินเยอะมาก
ตั้ง 1,000 ตำลึงแน่
ใช่ครับ เยอะมาก แล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดสนใจทันทีเลย กลุ่มคนเก็บโสมจากหมู่บ้านราชาโสมที่อยู่แถวนั้น ก็จับตาดูเลย
แล้วที่น่าสนใจคือเป้าหมายมันแยกกันนะคะ บางคนก็แค่จะเอาเงิน
ครับ ชิงทรัพย์ธรรมดา
แต่บางกลุ่มเนี่ยเหมือนจะมองไปที่โสมจิตวิญญาณ ซึ่งน่าจะเป็นของที่ล้ำค่ากว่าเงินอีก
แสดงว่าการซื้อโสมครั้งนี้มันอาจจะไปเกี่ยวพันกับของหายากชิ้นนี้ด้วย
น่าจะประมาณนั้นค่ะทำให้ขากลับหมู่บ้านของหลี่ชิงซานเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็จริงตามคาดเลยครับ ขากลับนี่เอง โดนซุ่มโจมตีเลยในหุบเขาแคบ
ใครมาดักคะ
ๆ ตึงเครียดสุด
แต่ว่ามันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ วัวที่มากับเกวียนที่เรียกว่าออกเซนนะครับ อยู่ดีๆก็แสดงพลังออกมา
วัวเนี่ยนะ
ครับผมใช้เขาข้างเดียวที่เหลืออยู่เนี่ย จัดการหัวหน้ากลุ่มโจรไปเลย รวดเร็วมาก
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วหลี่ชิงซานล่ะคะ
ก็นั่นแหละครับ พอหัวหน้าโจรโดนจัดการไป หลี่ชิงซานก็ต้องเผชิญหน้ากับคนที่เหลือเองเลย นี่เป็นการต่อสู้จริง ๆ จังๆ ครั้งแรกที่เสี่ยงตายที่สุดในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้
ตอนนั้นคงนึกถึงคำพูดของวัวนะคะ ที่ว่ามีฝีมือก็อาจจะนำภัยมาให้
ใช่ครับ แล้วในจังหวะคับขันชี้เป็นชี้ตายเนี่ย เขากลับเกิดความเข้าใจในเคล็ดวิชาวัวปีศาจขวิดเขาที่ฝึกมาแบบว่าปิ้งขึ้นมาเลย
เข้าใจได้ยังไงคะในสถานการณ์แบบนั้น
อาจจะเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดล้วนๆครับทำให้เขาสามารถใช้ดาบเหล็กหนาๆในมือเนี่ยตอบโต้ได้สังหารไปหนึ่งคน
แต่ก็โดนไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ โดนฟันไปแผลหนึ่งเหมือนกัน แลกกันไป
แล้วหลังจากนั้นคือสู้กันนัวเลยสิคะ
ใช่ครับ ต้องทั้งสู้ทั้งหลบใช้ทุกอย่างที่ฝึกมา สังหารไปทีละคน แลกกับแผลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
ฟังดูดุเดือดมากๆค่ะ
แต่ที่เขาไม่รู้คือมันมีคนแอบดูอยู่
ใครคะนั่น
อยู่บนหน้าผาครับ เป็นกลุ่มนายพรานจากหมู่บ้านบางเหียนม้านำโดยหวงปิงหู
อ๋อ มาอีกกลุ่มแล้ว มาทำอะไรกันคะ
พวกเขาก็รอดูสถานการณ์อยู่เงียบๆครับ จนกระทั่งหลี่ชิงซานล้มคนรองสุดท้ายได้ แต่ตัวเองก็แทบจะยืนไม่ไหวแล้วล่ะ
บาดเจ็บหนักเลย
ครับ แล้วพอคนสุดท้ายกำลังจะเข้ามาซ้ำเนี่ย ปรากฏว่ามีลูกธนูพุ่งมาปักอกคนนั้นพอดีเลย
ธนูมาจากไหนคะ
ก็มาจากกลุ่มของหวงบิงหูนั่นแหละครับ พวกเขาปรากฏตัวออกมา แล้วก็จับหลี่ชิงซานที่หมดแรงแล้ว
เอ้าจับไปทำไมคะนั่น
ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับ สักพักกลุ่มคนเก็บโสมอีกกลุ่มที่ตามมาสมทบเรื่องสมจิตวิญญาณก็มาถึงพอดี
มาเจอสถานการณ์นี้พอดีเลย
ใช่ครับ แต่ก็โดนกลุ่มของหวงปิงหูซุ่มยิงธนูใส่จนแตกพ่ายไปเลย หงปิงหูนี่คือยิงธนูแม่นมาก
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้ปมเรื่องโสมจิตวิญญาณก็ชัดขึ้นมาเลยสิคะ
ชัดเลยครับว่ามันปรากฏใกล้ๆหมู่บ้านบางเหียนม้านี่เอง กลายเป็นสาเหตุที่สองหมู่บ้านนี้ขัดแย้งกัน
แล้วเขาจะทำยังไงกับหยี่ชิงซานล่ะคะ คนนอกที่มารู้เรื่องนี้เข้า
ตอนแรกพวกนายพรานก็คิดจะ ฆ่าทิ้งเพื่อปิดปากเรื่องโสมนี่แหละครับ
อ้าว แย่เลย
แต่ว่าหวงปิงหูเนี่ยเขามองหลี่ชิงซานแล้วเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง อาจจะความทรหดหรือแววตาที่ไม่ยอมแพ้ตอนสู้มั้งครับ
ก็เลยเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจครับ ยื่นข้อเสนอให้ไปที่หมู่บ้านบางเหียนมาด้วยการแทน หลี่ชิงซานตอนนั้นก็คงคิดว่า เออ ชีวิตมันไม่แน่นอนต้องแข็งแกร่งขึ้น
ก็เลยตอบตกลงไป
ครับ อยากจะเรียนวิชาล่าสัตว์ วิชาธนูจากกลุ่มนี้ด้วย เพื่อเอาตัวรอดต่อไป
การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยนะคะ จากแค่ซื้อของกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
ใช่ครับ พอไปถึงหมู่บ้านบางเหียนมาเนี่ย โอ้โห บรรยากาศไม่เหมือนหมู่บ้านชาวบ้านทั่วไปเลย
เป็นยังไงคะ
เหมือนค่ายทหารมากกว่าครับ มีกำแพงไม้สูง มีหอสังเกตการณ์หลี่ชิงซานไปถึงก็รู้สึกแปลกแยกเป็นคนนอกนิด
ในขณะเดียวกันทางสภาหมู่บ้านเขาก็คุยกันเรื่องหลี่ชิงซานกับเรื่องโสมจิตวิญญาณด้วยใช่ไหมคะ
ๆครับ คุยกันเครียดเลย แล้วหวงบิงหูก็ตัดสินใจว่าต้องทดสอบฝีมือเด็กคนนี้ดูหน่อย
ทดสอบยังไงอีกคะเนี่ย
เช้าวันต่อมาก็เรียกมาประมือกันเลยครับ สั้นๆ แต่ว่าก็ดูออกเลยว่าหลี่ชิงซานฝีมือยังห่างชั้นเยอะ
แต่ก็ยังสู้
สู้ครับ ใช้ความกล้าเข้าแลกหวงบิงหูก็ประเมินว่า ฝีมือยังไม่ถึงยอดฝีมือขั้น 3 เลยด้วยซ้ำแต่ก็ชมนะ ว่าฝึกมาไม่กี่ปี ตามที่หลี่ชิงซานอ้างไป แต่มีแววขนาดนี้ถือว่าพรสวรรค์ดี
อ๋อ มีการพูดถึงระดับฝีมือกันด้วย
ครับทำให้หลี่ชิงซานรู้ว่ามันมีระดับขั้นต่างๆ แล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าจะเป็นยอดฝีมือขั้นกำเนิดให้ได้
ซึ่งจริงๆ เขาอาจจะใกล้กว่าที่คิดโดยไม่รู้ตัวจากวิชาวัวปีศาจนั่น
ใช่ครับ แล้วก็ได้รู้อีกอย่างว่าหวงบิ่งหูเองก็ร่างกายไม่ค่อยดี ต้องการโสมจิตวิญญาณเหมือนกัน
เพื่อรักษาตัวเอง
ครับ เหมือนจะป่วยอยู่ อาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ความหวังก็อยู่ที่โสมนี่แหละ
หลังจากทดสอบแล้ว เขาก็ได้เริ่มเรียนวิชาที่ต้องการแล้วสิคะ วิชาธนู
ครับผมได้เรียนกับปู่จ้าง นายพรานเฒ่าขาเปคนหนึ่ง ซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบหน้าหลี่ชิงซานเท่าไหร่
ทำไมล่ะคะ
อาจจะเพราะเป็นคนนอกมั่งครับ แต่หลี่ชิงซานก็สร้างความประทับใจเร็วมาก
ทำยังไงคะ
คือมีการทดสอบกำลังกัน เขาไปยกตุ้มหินหนักที่พวกเด็กหนุ่มในหมู่บ้านยกไม่ค่อยไหวอะครับ ยกขึ้นสบายๆเลย
โห พลังเยอะขนาดนั้นเลย
ครับ พวกหนุ่มๆนี่ทึ่งเลย ยอมรับขึ้นมาทันที ปู่จางเห็นแบบนั้นก็เลยลองทดสอบด้วยธนูจริงจังดู เอาคันธนูเขาวัวที่หนักมากๆมาให้ลอง
หนักแค่ไหนคะ
หนักหนึ่งแรงหินครับ ประมาณ 120 จิน หนักเอาเรื่องเลย
แล้วหลี่ชิงซานง้างไหวเหรอคะ
ไหวครับ แล้วที่น่าทึ่งกว่าคือ พอจับธนูครั้งแรกเนี่ย กลับเข้าใจหลักการพื้นฐานเร็วมาก จัดท่าทางได้เป๊ะเลย อาจจะเพราะพื้นฐานจากเพลงหมัดวัวปีศาจ
แล้วพอยิงล่ะคะ ผลเป็นยังไง
ยิงครั้งแรกเป้าอยู่ห่าง 59 ก็ยิงถูกเป้าเลยนะครับ
โห ครั้งแรกเนี่ยนะ
ใช่ครับ ถึงจะไม่เข้ากลางเป้าเป๊ะๆ แต่แค่นี้ก็ทำมาทุกคนตะลึงแล้ว
ปู่จางว่าไงคะ เห็นแบบนี้
ปู่จางก็คงเห็นแววแล้วล่ะครับ เลยแสดงวิชาให้ดู เป็นการยิงเร็วชุด Rapid Arrow 3 ดอกซ้อน ปักกลางเป้าแป๊บเดียวเลย
สุดยอดเลยค่ะ
หลี่ชิงซานเห็นก็ประทับใจมาก ขอฝากตัวเป็นศิษย์เลย ปู่จางก็ท่าทีเปลี่ยนไปเลยครับ ยอมรับในพรสวรรค์พร้อมสอนให้เต็มที่
สุดท้ายก็ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านนะคะ
ครับทำให้เห็นเลยว่าในโลกแบบนี้ ความสามารถนี่แหละ คือสิ่งที่จะทำให้คนยอมรับได้ดีที่สุด
ในขณะที่หลี่ชิงซานกำลังฝึกวิชาอย่างเข้มข้น ทั้งธนู ทั้งเพลงหมัด แล้วก็ดื่มยาแช่เหล้าบำรุงตัวไปเรื่อย
ครับ อีกด้านหนึ่ง ตัวละครอีกตัวเซี่ยวอัน วิญญาณเด็กที่ติดตามหลี่ชิงซานมาเนี่ย ก็แอบทำอะไรบางอย่าง
ๆ ทำอะไรคะ
แอบออกไปตามหาโสมจิตวิญญาณตอนกลางคืนคนเดียวเลยครับ เหมือนอยากจะช่วยหลี่ชิงซานนั่นแหละ
อ้าว ไปคนเดียวแบบนั้นอันตรายนะคะเนี่ย
ใช่ครับ อาจจะสร้างปัญหาตามมาอีกก็ได้
สรุปแล้วการเดินทางเข้าเมืองครั้งนี้ของหลี่ชิงซานนี่ พลิกผันชีวิตไปหมดเลยนะคะ จากเรื่องง่ายๆ กลายเป็นต้องสู้เสี่ยงตาย ได้พัฒนาฝีมือแบบก้าวกระโดด แล้วก็เข้ามาอยู่ในสังคมใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมที่หมู่บ้านบางเหียนม้า
ครับ แล้วการได้เรียนยิงธนูครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เขารอดชีวิตในอนาคตก็ได้
แต่ก็น่าคิดนะคะว่า การมาที่นี่เพื่อหาความแข็งแกร่งเนี่ย มันจะทำให้เขาควบคุมชะตาตัวเองได้จริง ๆ หรือว่า
หรือว่าจะยิ่งดึงตัวเองเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งเรื่องโสมจิตวิญญาณที่มันลึก แล้วก็อันตรายกว่าเดิมกันแน่
เส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดสายนี้ จะนำพาเขาไปสู่อะไรต่อไปกันแน่คะเนี่ย